มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่าจะมีการตรึงราคาน้ำมันดีเซลต่อเนื่องให้นานที่สุด ลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในการหารือหลายประเด็นโดยเฉพาะในประเด็นเรื่องความเป็นอยู่ของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากราคาพลังงานที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น กระทรวงการคลังและกระทรวงพลังงานได้เตรียมหามาตรการเพื่อรองรับการพยุงราคาน้ำมันดีเซลให้อยู่ไม่เกินลิตรละ 32 บาท โดยยอมรับว่ามีความจำเป็นจะต้องพยุงราคาน้ำมันดีเซลเพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนให้ได้มากที่สุด โดยจะต้องพิจารณางบประมาณที่มีอยู่แล้วก็ประกาศพยุงราคาเป็นรอบๆ ตามสถานการณ์ราคาน้ำมันโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ การลดการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตนะครับ มีผลกระทบต่อการใช้งบประมาณด้านอื่นๆ เพราะว่าเป็นรายได้ของประเทศที่ต้องใช้ แต่ว่ายืนยันต่อมาตรการการพยุงราคาน้ำมันดีเซลอย่างแน่นอน และยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะพยุงราคาได้นานแค่ไหน หรือลดลงกี่บาทจากราคาปกติ ซึ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอน แล้วก็ต้องนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าว ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ